Tom Clancy ชื่อที่คุ้นหูคนจำนวนมาก ไม่ก็โลโก้ที่เป็นตัวแทนให้เกม action ที่มาทั้งปืน ระเบิด อุปกรณ์ไฮเทค ไปจนถึงยานพาหนะ เป็นเรื่องยากนะ ที่เราพยายามไม่ให้เครดิตกับชาวเกมมากเกินไป ด้วย series ที่อยู่ใต้ชื่อของชายคนนี้ก็มีอยู่ไม่น้อย ทั้ง Ghost Recon Splinter Cell หรือคลิปก่อนของเรา Rainbow Six ไม่ใช่ว่าทางหนังหรือ series บนจอจะไม่มีชื่อเขาเลย มันเป็นเพราะความกระจัดกระจายที่ค่อนข้างสูง คืองี้นะ ผลงานเยอะขนาดนี้แกทำคนเดียวไม่ได้หรอก ฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกับคนคนนี้กัน สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และเราก็ยังไม่เคยอ่านหนังสือของ Tom Clancy เลยสักเล่ม แต่เราก็ได้ผ่านชื่อนี้มาจนคุ้นหูคุ้นตาอยู่ดี ทำให้เราออกไปค้นหาดู แล้วก็ออกมาเป็นลุงตามที่เห็นในรูปนี่แหละ ถึงงั้น Tom Clancy ในยุคปัจจุบันก็ต้องแยกเป็นสองส่วนก็คือ ตัวลุงเองและแบรนด์ ซึ่งเรื่องราวมันก็ย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งเก้าแปดสอง นั่นไม่ใช่ปีที่ Clancy เกิด แต่เป็นปีที่เขาเริ่มเขียนนิยายเรื่องแรก The Hunt for Red October หรือในชื่อไทย ล่าตุลาแดง ขอบคุณที่แปลให้ฟัง นิยายที่เล่าถึงเรือดำน้ำไฮเทคของฝั่งรัสเซียที่พยายามหนีทัพและได้รับการช่วยเหลือจากฝั่งอเมริกา ผลพวงจากการที่เขาจบด้านภาษาอังกฤษมา และชื่นชอบเรื่องเทคโนโลยีทางการทหาร โดยเฉพาะกับทางน้ำ และเขาเองก็ลองไปสมัครเรียนต่อวิชาทหาร เพื่อที่จะได้เข้าไปจับของที่เขาชอบ แต่ก็ต้องถูกปฏิเสธด้วยสภาพสายตาที่สั้น ก็เลยมาตกลงที่อาชีพเซลล์ประกันในบริษัทของญาติทางฝั่งภรรยา ซึ่งตัวบริษัทเองก็ไม่ได้ขัดสนอะไรมาก เขาเลยเอาเวลาว่างมาเขียนนิยายนี่แหละ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาชอบ Clancy ใช้เวลาไปสองปีทั้งเขียน แก้ และติดต่อกับสำนักพิมพ์ของกองทัพเรือสหรัฐ โดยมีบรรณาธิการมาให้คอมเมนต์ทีหลังว่า นั่นอาจจะเป็นหนังสือขายดีในอนาคตได้ ความคิดนั้นก็ถือว่าไม่ได้ไกลความจริงเลย หลังจาก The Hunt for Red October ถูกตีพิมพ์ในวันที่ หนึ่ง ตุลา มันก็ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมในหมู่คนที่ชื่นชอบนิยายทหาร แน่นอนว่ารวมไปถึงทหารที่ยังประจำการอยู่ด้วย และด้วยความละเอียดในด้านเทคนิคของ Clancy เขาก็ได้ดึงช่องของ Techno Thriller ให้เข้าร่วมกับยุคสมัยใหม่ ในเดือนมีนาปีต่อมา The Hunt for Red October ก็ถูกบันทึกไว้ว่าได้ทำยอดขายไปแล้วถึง สี่หมื่นห้าพัน เล่ม ก็น่าจะต้องขอบคุณประธานาธิบดี Ronald Reagan ที่ได้ให้ความเห็นไว้ว่ามันเป็นหนังสือที่อ่านสนุกมาก รวมทั้งมีการชวน Clancy ไปพบกันในห้องทำงานด้วย ตบท้ายที่นิยายเล่มนี้ก็ถูกฮอลลีวูดเซ็นสัญญาออกไปทำเป็นหนังจอเงิน เอาจริงๆ Clancy ไม่ได้คาดหวังกับนิยายเล่มแรกมากนัก เขาคิดว่าขายได้ ห้าพัน เล่มก็พอใจแล้ว มันก็มาจากการที่เขาสนุกกับการเขียนนี่แหละ ทำให้ทอมเดินหน้าสายงานเขียนต่อไป ซึ่งเขาก็ใช้เวลาอีกหนึ่งปีเพื่อเขียน Red Storm Rising และตรงนี้แหละคือจุดที่เริ่มน่าสนใจขึ้นมา นิยายเล่มที่สองของ Tom Clancy เป็นการร่วมมือระหว่างตัวเขาและเพื่อนที่ชื่อแลรี่บอน เจ้าของบอร์ดเกมแนวสงครามที่เขาได้ใช้เกมที่ชื่อฮาปูน เกมสงครามทางทะเลและอากาศเป็นกรณีศึกษาเพื่อเขียนเกี่ยวกับสงครามโลกในอนาคตระหว่างเนโตและโซเวียต ตัวนิยายก็ได้รับการตอบรับเรื่องรายละเอียดและความสนุกเช่นเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือนิยายเล่มนี้ถูกนำไปต่อยอดเป็น Video Games เป็นนิยายสองเล่มติดกันของ Tom Clancy ที่ถูกเอาไปดัดแปลง และทีมพัฒนาเกมก็เป็น Microprose ทีมที่ตอนนั้นมีคนดังอย่างซิดไมเออร์นั่งเขียนโค้ดให้ รู้จักใช่ไหมจาก Civilization น่ะ ทว่ามันก็ไม่ใช่เกมแรกที่ถูกสร้างจากผลงานของ Tom Clancy หรอกนะ The Hunt for Red October ได้แย่งไปก่อนในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แต่มันไม่ได้มีการร่วมมือกับตัวทอมสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนที่ Red Storm Rising ได้มีการรับส่งข้อมูลและทดลองโดยตัว Clancy กับ Meier และเป็นก้าวแรกที่แท้จริงของ Tom Clancy ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Video Games ถึงงั้นสตูดิโอของเขาเองที่ชื่อก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายเล่มนี้เช่นกัน ก็ยังไม่เกิดขึ้นจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในระหว่างนั้นก็เกิดอะไรขึ้นอีกมากมาย เกม Red Storm Rising วางขายในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นิยายของทอมออกมาอีก สอง เล่ม Patriot Games ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ก่อน The Hunt for Red October และเป็นการเปิดจักรวาลของแจ็คไรอันหรือ Ryanverse ตัวละครหลักในนิยายที่ทอมเขียน เป็นหนังสือขายดีอีกเล่ม และถูกนำไปทำเป็นหนังจอเงินที่แสดงโดยแฮร์ริสันฟอร์ดว่าด้วยเหตุการณ์ก่อนที่แจ็คไรอันจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และในปีเดียวกันกับที่เกมวางขายก็มีนิยายอีกเล่มในชื่อ The Cardinal of Kremlin ออกมา เป็นภาคต่อจาก The Hunt for Red October และปรากฏตัวจอห์นคลาร์กเป็นครั้งแรก และนับตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ก็มีเกมอีก สาม เกม สอง ใน สาม เป็น The Hunt for Red October ไม่รู้จะพยายามหนักขนาดไหนนะ <laughs> นิยาย หก เล่ม หนึ่งในนั้นก็คือ Clear and Present Danger
What the fuck is that?
ที่ถูกทำเป็นหนังในช่วงเวลาเดียวกัน กับอีกหนึ่ง series ในชื่อ Op Center ที่ร่วมมือเขียนกับ Steve P P P
Pieczenik.
เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่รุ่งเรืองของ Tom Clancy เลยก็ว่าได้ ด้วยความสามารถในการเขียนนิยายขายดีออกมาได้เกือบปีละเล่มตลอด แปด ปี สิ่งที่สำนักพิมพ์ภูมิใจและเป็นตัวอย่างให้ค่ายเกมอีกจำนวนหนึ่งไปทำตาม ทีนี้ก็กลับมาที่ Red Storm Entertainment ค่ายเกมที่ Clancy ได้ปั้นขึ้นมากับมือในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แต่ประวัติมันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นโดยที่ไม่ได้มีรายละเอียดมากนัก อย่างที่รู้ๆกันในยุค เก้าสิบ คือยุคที่กราฟิก ทรี ดี กำลังบูมขึ้นมา และ Clancy ก็เป็นหนึ่งในคนที่สนใจมัน เขาได้ร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่า Virtus Corporation เพื่อพัฒนาเกม เอส เอส เอ็น เกมจำลองการขับเรือดำน้ำที่เขาโปรดปราน ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นฝั่งอเมริกาและขับไล่จีนในศึกใต้น้ำ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปล่า เขาก็ได้เขียนนิยายเป็นการโปรโมทเกมในชื่อเดียวกันอีกด้วย ตัวทอมก็คงจะถูกใจทีมงานนี้อยู่ไม่น้อย หลังจากปล่อย เอส เอส เอ็น เขาก็ชวนคนใน Virtus Corporation มาตั้งบริษัทกับเขา รวมไปถึงเพื่อนที่ชื่อดักลิตเทิลจอห์นส์พลเรือจัตวาผู้ให้คำแนะนำเชิงเทคนิคกับเรือดำน้ำก็ได้ขึ้นมานั่งแท่น ซี อี โอ เกมแรกที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาหลังฟอร์มทีมก็คือ Politica เป็นเกมเชิงวางแผนการรบในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนื้อเรื่องอิงจากนิยายในชื่อเดียวกัน ภายใต้ series ที่เรียกว่า Power Play เขียนโดยเจโรม ไพรสเลอร์ และมีมาร์ตินกรีนเบิร์กเป็นคนรวบรวมให้ Red Storm ใช้เวลาอีกหนึ่งปีที่จะทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จัก ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด พวกเขาพัฒนาเกมออกมาถึง สาม เกมด้วยกัน หนึ่งในนั้นไม่ได้ใช้ชื่อ Tom Clancy ด้วย มันก็คือ Dominant Species เกมวางแผนที่ใช้กราฟิก ทรี ดี เป็นเกมแรกๆ ส่วนอีก สอง เกมก็คือ Ruthless dot com ที่มาจาก series Power Play อีกครั้ง และพระเอกของสตูดิโอ Rainbow Six ที่ทำยอดขายกว่า สองแสน ชุดในปีที่วางขาย เหตุผลก็คือมันเป็น fps เกมแรกที่ผู้เล่นต้องใช้ความคิดวางแผนแทนที่จะกราดยิงเอามันแบบ fps ในตลาด และเรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของ tactical fps ของทุกวันนี้ ถือว่าทีมงานทำถูกจังหวะพอดี เพราะตอนแรกพวกเขาก็อยากจะทำ fps ที่เกี่ยวกับทีมลับที่ทำภารกิจจากรอบโลกอยู่แล้ว และเมื่อพวกเขารู้ว่าทอมกำลังเขียน Rainbow Six อยู่ พวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะใช้ข้อมูลจาก Clancy และเอาชื่อนิยายมาใช้ ติดอยู่นิดหน่อยก็แค่ตัวนิยายมันเขียนช้ากว่าเกม ทำให้เนื้อเรื่องช่วงท้ายเดินไปคนละทาง แต่มันก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ไปแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าการเขียนเนื้อเรื่องของเกมไม่ได้มาจากทอมซะทีเดียว และมันจะไม่ใช่เกมสุดท้าย เมื่อ Ubisoft เข้ามาซื้อกิจการของ Red Storm ไปในปี สองพัน โดยการซื้อครั้งนี้ก็มีผลคือ Tom Clancy จะไม่ใช่เจ้าของบริษัทอีกต่อไป แต่ Red Storm ยังสามารถใช้ชื่อของเขาได้ ทำให้เกมที่ถูกพัฒนาหลังจากนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Tom Clancy แค่ชื่อเท่านั้น ยกเว้นแค่ The Sum of All Fears ที่สร้างจากหนังที่อิงมาจากนิยายของเขาอีกที มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทอมยอมให้คนอื่นใช้ชื่อเขาหรอกนะ ยังจำนายสตีฟ
Pieczenik.
เมื่อก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมนายคนนี้ก็ได้จับมือกับ Clancy เพื่อเขียนนิยายอีกจำนวนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็คือพวก series นั่นแหละ Op Center กับ Net Force โดยที่สตีฟก็ไม่ได้เขียนเอง แต่สรรหานักเขียนมือดีมาเขียนให้ต่างหาก เช่นเดียวกันกับ Red Storm และ Ubisoft หลังการซื้อขาย โดยที่พวก series ก็จะมีคนเขียนประจำอยู่ แต่ในทางเกมนั้นก็มีเดวิดไมเคิลส์เป็นคนเขียน ฟังดูแปลกใช่ไหมที่เราพูดถึงนักเขียนของเกมไปอย่างนั้น เป็นเพราะว่าชื่อนั้นก็คือนามแฝงให้กับนักเขียนจำนวนมากนะสิ หนึ่งในนั้นก็คือเรมอนเบนสันชายผู้มีผลงานเป็นนิยายสายลับชื่อดังอย่างเจมส์บอนด์หรือ Metal Gear Solid ฉะนั้นลองเดาซิว่าเขาเขียนเนื้อเรื่องเกมอะไรให้ Tom Clancy ถ้าในหัวของใครมีชื่อแซมฟิชเชอร์ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว เบนสันมีผลงานในชื่อของทอมก็คือ Splinter Cell อยู่ สอง ภาค ก็เอาตัวอย่างไปประมาณนี้ก่อน ณ จุดนี้คือ Tom Clancy ก็ได้เป็นแบรนด์มากกว่าที่จะเป็นบุคคลไปแล้ว แต่ตัวเขาเองก็ยังเขียนนิยายอยู่จนถึงปี สองพันสาม หลังจากที่เขาเขียนนิยายเรื่อง The Teeth of the Tiger เสร็จ ทอมก็ใช้เวลาตรงนี้พักผ่อนใช้เงินบ้างในวัย ห้าสิบหก ปี ก็อาจจะเป็นขับรถถังของเขาเอง หรือไปลองลงทุนในธุรกิจยานอวกาศก็แล้วแต่ ทว่าในปี สองพันแปด Ubisoft ก็ตัดสินใจเข้าซื้อชื่อ Tom Clancy ไม่ผิดหรอก ชื่อของเขาเลย เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ชื่อของเขาได้เป็นแบรนด์ไปแล้ว ทำให้สินค้าที่แปะคำว่า Tom Clancy ไว้จะต้องหักเปอร์เซ็นต์ให้เขา แน่นอนว่าบริษัทอย่าง Ubisoft ที่ต้องการจะเติบโตให้เร็วกว่านี้จึงต้องตัดสินใจยอมเจ็บหนักครั้งเดียวไปเลย การซื้อครั้งนี้ทำให้สิทธิ์ทุกอย่างในการใช้ชื่อ Tom Clancy มาอยู่กับ Ubi โดยที่จะยึดจาก Video Games เป็นหลัก หมายความว่าทอมยังเขียนนิยายด้วยชื่อตัวเองได้ แต่ Ubisoft ก็ทำได้เช่นเดียวกันเมื่อมันมาจากเกมที่สร้างโดยพวกเขา ตัวทอมเองหลังจากการซื้อขายครั้งนั้นเขาก็กลับมาเขียนนิยายต่อ ก็น่าจะเป็นความชอบของเขาแหละนะ แต่เขาก็ไม่ได้เขียนด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไป ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นิยายทุกเล่มของ Clancy จะต้องเขียนร่วมกับใครสักคนเสมอ จนถึงปี สองพันสิบสาม Command Authority เป็นนิยายเล่มสุดท้ายที่เขาเขียนเสร็จก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว แน่นอนว่าชื่อของเขาก็ยังคงขายได้ดีและทางสำนักพิมพ์ก็เห็นตรงกัน ทำให้มันผ่านกระบวนการทางกฎหมายและดราม่าในครอบครัวของ Clancy จนมาถึงข้อตกลงที่จะใช้ชื่อของเขาขึ้นปกนิยายต่อไปได้โดยที่มีนักเขียนคนอื่นๆเป็นคนเขียน ฉะนั้นตอนนี้ชื่อของ Tom Clancy ก็เป็นสัญลักษณ์ให้กับเกม นิยาย และสื่ออื่นๆที่พูดถึงองค์กรลับ หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษเฉพาะทางการทหารหรือความมั่นคงที่มีอุปกรณ์และเทคนิคพิเศษในการปราบปรามผู้ร้าย ที่บางครั้งก็อาจจะได้พบกับ action สุดมัน หรือบางครั้งก็เป็นการลอบเร้นที่ลุ้นระทึก และถ้าโชคดีหน่อย เขาก็จะเป็นแบรนด์ที่นำทางให้เทคโนโลยีใหม่ๆในวงการเกม ถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จในบางครั้ง อย่าง endwar ที่เอาคำสั่งเสียงมาใช้ในเกมวางแผน อันนี้ขอหน่อยเพราะอุตส่าห์ได้เล่น หรือลงทุนกับเกม stealth ที่นำมาชนกับ Metal Gear Solid ก็ถือว่าหมดละสำหรับชายที่ชื่อ Tom Clancy เราจงใจที่จะข้ามไปหลายจุดเพื่อที่จะไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป ถ้าตอนไหนที่ใครถูกใจแล้วเราไม่ได้พูดถึงก็ขออภัยณตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอของพวกเรา ใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เกมในชื่อของ Tom Clancy ก็เขียนกันมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราสำหรับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้กับ Rareboicity ไว้เจอกันครั้งหน้า